ชื่ออองตอง ผมเปียของอองตอง สวัสดี สวัสดี ฉันชื่ออองตอง เธอล่ะ ชื่ออะไร ฉันอายุหกขวบแล้ว ฉันอยู่กับคุณพ่อคุณแม่และเจ้าเขียวหวาน ฉันชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของฉันต้องถักผมเปีย โรงเรียนของเธอล่ะ คุณครูให้ทำผมทรงอะไรอะไรสนุกสนุกอยากเมาส์เกี่ยวกับทรงผมที่โรงเรียนมาเล่ามาเล่าให้ฟังกันบ้างนะ
ทำไมช่วยอะไรเงี้ยถอดตัว
จ้า
อืมเหมือนเนเธอร์เลย
เช้านี้แม่ไม่อยู่เปียของหนูใครจะถัก พ่อเองจ้ะลูกรัก ตั้งใจนักพยายาม ทำไมต้องไว้เปีย ถักแน่นเปรี้ย อองตองถาม ปล่อยผมก็ดูงาม หรือสามจุกดุกดิกซน
อุ๊ยใครไว้สามจุกวันนี้
ชื่นชมชอบผมเกลียว
เออ
ดูปราดเปรียว ชวนฉงน ผมแกละคล้ายหลายคน หรือม้วนวนทำผมมวย อาจมัดจัดเป็นป้อง ดึงโป่งพองมองแล้วสวย ทำโบใหญ่ได้ด้วย พ่อจ๋าช่วยทำแบบเขา นี่ทำแบบนี้พ่อบอก หรือทำกากบาทสุดประหลาดแปลกไม่เบา
แม่ครับ บอกให้นะครับมันมีแม่เนี่ยมันมีแบบนี้ด้วยแบบเนี้ย
มันคืออะไรอะลูก
มันคือที่แกะออกมาได้เนี่ย
อืม
เตะ
อยู่ในหนังสืออองตองอะเหรอ
ใช่ แต่
มันแกะออกมามันก็จะเป็นตุ๊กตากระดาษ
ว้าว
ไหมมีคนแล้วก็จะแต่งตัวเห็นไหมมีเปลี่ยนทรงผมได้ด้วยเนี่ยเปลี่ยนทรงผม
ว้าวเดี๋ยวเราแกะออกมาเล่นกันเนาะ
ครับแต่มันแกะยากมันต้องใช้แบบ
เดี๋ยวค่อยๆแกะมันเป็นรอยประอยู่เราก็ค่อยๆรุรุรุมันก็จะหลุดออกมา
หลุดแบบนี้
อืม
แม่มันเหมือนมันก็หลุดนะ
คำถามในยามเช้าทำไมเราต้องถักเปีย
แม่
คงเพราะเป็นระเบียบดูงามเนียบทรงไม่เสียเล่นสนจนอ่อนเพลียเปียเป็นเปียทุกเวลาถักไว้ไม่กระเจิงลมระเริงไม่ระหน้าไม่รุ่มร่ามปิดตาเปียแน่นหนาน่ารักสวยพ่อหยิบกิ๊บกับโบติดผมโชว์ให้ลูกด้วยถักเปียของกล้วยกล้วยไม่งงงวยสวยและเท่
หนูรู้ว่าเปียมาจับเป๊ะปะเปียให้
จ้า
เมื่อกี้เป๊ะอะ
เปียพ่อยุ่งเบี้ยวเอียงหางเปียเฉียงชี้โดเดอองตองมองว่าเก๋เพราะพ่อเทใจถักทำจบแล้วจ้ะ
แต่อ่านเล่นต่อกันไปนะ
อ่ามาแล้วก็มาอ่านแบบนี้